สวัสดีค่ะพี่ซันเดย์หรือมาดามคิมนะคะจากเพจ Busanonnie ค่ะคำถามจากลูกเพจนะคะว่าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับได้ไอเดียว่าจะพูดกับลูกภาษาอะไรดีดึงต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะว่าลูกเราไม่ใช่แบบ genius หรือว่า get เรื่องภาษาใดๆทั้งสิ้นธรรมดาคนหนึ่งที่หัวปกติธรรมดาลูกสองคนจะพูดได้สองภาษาค่ะเป็นแบบคุณพ่อเป็นเกาหลีก็พูดเกาหลีพายจากแม่โตเนี่ยจะพูดภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนคนเล็กจะฟังภาษาไทยออกกับภาษาเกาหลีค่ะ จริงๆ มันไม่มีสูตรสำเร็จนะคะว่าควรพูดกับลูกภาษาอะไร ขึ้นอยู่เหตุและปัจจัยของเด็กคนนั้นแล้วก็ครอบครัวนั้นๆนะคะแต่ในที่นี้มาดามมาให้ไอเดียนะคะ ในฐานะที่มาดามอยู่ต่างประเทศมาตลอดประมาณ สิบ กว่าปีโอ้ให้ทุกคนเนี่ยลองฟังมาดามแล้วก็ไปตัดสินใจเองแล้วลูกสองคนพูดได้ทั้งสองภาษานะคะอัปเคสมาดามเนี่ยก็ลองผิดลองถูกนะคะเพราะเราก็เพิ่งเพิ่งมีลูกครั้งแรกถูกไหมโตเนี่ยเขาจะพูดภาษาช้าพูดได้พูดตอนสามขวบไงหรือต้องบอกก่อนว่าคนโตเนี่ยเขาเกิดที่อเมริกาเขาเกิดมาก็คือพ่อแม่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แต่คนข้างนอกพูดภาษาอังกฤษอูก็คงสับสนอยู่มากเพราะเด็กสองภาษาส่วนใหญ่จะสับสนและจะพูดช้านะคะลูกเด็กผู้ชายจะพูดช้ากว่าเด็กผู้หญิง ที่ทุกคนที่บ้านเนี่ยจะกลัวมากประมาณสามขวบแล้วเขายังไม่พูดอะไรเท่าไหร่เลย เทียบกับเด็กเกาหลีทั่วไปหรือเด็กอเมริกันทั่วไปได้ไปปรึกษาหมอหมอบอกว่าภาษาเดียวเลือกภาษาใดภาษาหนึ่งด้วยความที่มาดามคิดว่าเฮ้ยไม่ยอมว่ะไหนๆลูกอะก็เกิดเป็นคนลูกครึ่งแล้วอะยังไงมันต้องได้อีกภาษาหนึ่งสี่เรื่องเลยจะได้แค่ภาษาเดียว ก็เลยตัดสินใจพูดกับลูกภาษาอังกฤษไปเลยค่ะพ่อเขาก็พูดภาษาเกาหลีสองเขาภาษาอังกฤษเขาก็พูดฟังพูดอ่านเขียนได้ลูกโตมาที่เกามาโตที่เกาหลี แต่เขาแค่เกิดที่อเมริกาเฉยๆตอนถึงสามขวบเท่านั้นเหตุคนที่สองเนี่ยค่ะลูกผู้หญิงเขาพูดเร็วตั้งแต่สองขวบมาพูดเป็นคำเป็นประโยคได้ตั้งแต่สองขวบนิดๆผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนนี้ขอพูดภาษาไทยแล้วกันเป็นการลองผิดลองถูกค่ะ ก็ตัดสินใจเลยว่าพูดกับลูกผู้หญิงคนนี้เป็นภาษาไทยล้วนๆเลยเพราะเขาก็พูดภาษาเกาหลีเหมือนเดิม โตมาลูกคนเล็กก็สามารถฟังภาษาไทยออกแล้วก็พอพูดภาษาไทยได้อ่านรู้เรื่อง ก็ได้ภาษาเกาหลีเต็มๆเหมือนกับเด็กเกาหลีทั่วไปนั้นภาษาเกาหลีเนี่ยเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะเขาต้องอาศัยอยู่ในในประเทศเกาหลี ต้องการให้ลูกเป็น bilingual สองภาษา ยังไงตัดสินใจพูดไปเลยค่ะอีกภาษาหนึ่งที่ไม่ใช่ ตัดสินใจพูดกับลูกภาษาไทยคนเนี้ยสบายใจที่จะสอนเขามากๆเพราะเราสอนได้ได้เต็มที่เลยไงเขาเป็นผู้หญิงด้วยเราต้องสอนลึกซึ้งกว่าเด็กผู้ชาย ตัดสินใจถูกนะที่จะพูดกับลูกผู้หญิงเป็นภาษาไทย ตอนนี้เราพูดอะไรกันเป็นภาษาไทยไม่มีใครรู้เรื่อง คนรู้เรื่องก็จะเป็นลูกชายที่จะฟังออกเป็นบางคำแม้แต่เราพูดความลับกันนะสองคนสามคนเนี่ยคุยกันรู้เรื่องเลยค่ะอ่าหนึ่งที่อยากจะให้ลองระวังนะเด็กสองภาษาเนี่ยเขาจะอ่อนภาษาเกาหลีมากกว่าเด็กคนอื่น เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนเกาหลีเนี่ยภาษาเกาหลีต้องแข็งแข็งแรงกว่าลูกเราอยู่แล้ว เราจะมีปัญหาเรื่องอ่อนภาษาเข้าโรงเรียนอนุบาลและเข้าประถมจำไว้เลยนะคะ อันให้พ่อแม่ทุกคนที่ลูกสองภาษาจะพูดได้อ่อนก็ต้องหาคนมาติว หรือหา native มาติวเลย หาคนมาสอนพิเศษประกบเลยค่ะ ตอนนี้ลูกสองคนไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ คนหนึ่งอยู่ป หกสองนี่อยู่ปสองกำลังประกบอยู่ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะเราผ่านคนโตมาแล้ว ก็จะแข็งแรงภาษาเกาหลีได้เหมือนกัน หาอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังเลยนะ ตัดสินใจพูดภาษาที่สองกับลูกจะมีปัญหากับสาพ่อกลัวสามีนะมาน่ะถ้ากว่าจะเข้าใจกันที่ทุกคนจะเจอมาตลอดเลยนะ อย่างที่มารำเจอก็คืออูจะ complain ว่าลูกเราอ่อนภาษามากกว่าเด็กเกาหลีทั่วไปผมจะโดนครอบครัว complain ว่าเราไม่สามารถพูดสอนภาษาเกาหลีลูกได้ทำให้ลูกอ่อนภาษามากกว่าคนอื่นปัญหาตรงนี้ให้อดทนนะคะ แล้วเฉยไว้เลยค่ะทำให้เขาเห็นว่าเราพยายามอยู่ด้วยตัวเอง หรือจะหาคนมาติวลูกก็ได้ให้ภาษาเกาหลีมันแข็งแรงให้ได้ ผ่านจุดนั้นมาได้นะคะ ทุกคนจะว่าอะไรเราไม่ได้เลย แล้วลูกจะได้สองภาษาแบบที่เขางงที่ลูกคนโตได้ภาษาอังกฤษคล่องแคล่ว อ่านใช้พูดภาษาอังกฤษคล่องแคล่วโดยที่ ถ้าเราทำตามเขาทำตามครอบครัวเกาหลี ลูกเราคงพูดได้แต่ภาษาเกาหลีอะค่ะวันคนเล็ก มาดามก็อัดภาษาไทยเลย ซึ่งเขาสามารถเข้าใจภาษาไทยได้หมดสื่อเลยไม่พูดภาษาไทยออกมาแต่เขากำลังเรียนรู้ฟังรู้เรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์คือข้อได้เปรียบของเด็ก bilingual ว่าปัญหาอุปสรรคมีแน่นอนค่ะ เตรียมตัวรับมือไว้ได้เลยนามทำก็คือมาดามจ้างคนมาสอน ให้ภาษาเกาหลีทั้งสองคนแข็งแรง แต่อนุบาลจนถึงปหนึ่งปสองเลยค่ะลูกเราภาษาเกาหลีแข็งแรงนะ ไม่มีใครว่าลูกเราได้เลย แต่ลูกเราลูกเราพิเศษกับคนอื่นคือเราได้สองภาษาสำหรับคลิปนี้มาดามอยากจะสรุปว่าไม่มีสูตรสำเร็จอะไรที่เหมาะสมกับลูกของคุณนะคะ อยู่กับตัวเด็กและพ่อแม่ของเด็ก พูดกับลูกภาษาอะไรนะคะอิมพูดภาษาอะไรกับลูกลูกได้ภาษาทางนั้นแน่นอนเมื่อหรือลูกเพจมีความเห็นยังไง เราได้ใช้กับลูกภาษาอะไรบ้างแล้ว ใช้แล้วประสบความสำเร็จลูกเป็น bilingual หรือ trilingual มาแลกเปลี่ยนคิดกันนะคะ คลิปนี้ bye bye ค่ะ ถามฝากไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์ให้